สวัสดีครับ ทุกคนทุกท่านผู้ที่เจริญ ผู้ที่อยากห่างอยากมีอยากร่ำอยากรวยผู้ที่อยากได้งัวไปเลี้ยงหางัวไปเลี้ยงครับ มื้อนี้ครับพามาเบิ่งเอางัวแม่นาง พ่อด่วน ครับเห็นเราอยากได้เด้อครับเด้อเบอร์ขึ้นไปให้ครับ หรืออยากมาเบิ่งตัวจริงมาจับมาบายมาลูบมาค้ำครับสามารถมาเบิ่งได้เนาะครับเนาะ บ้านโนนเพ็ก ตำบลหนองแวงโศกพระอำเภอพ้นจังหวัดขอนแก่นครับ นี่ครับดูติดถนนเส้นมิตรภาพนี่พี่น้องเนาะเข้ามาน้อยนึง นี่ครับใหญ่ๆแดงๆสิครับราคาสิเป็นได้พี่น้อง มีตังค์งามๆด้วยครับมื้อนี้โดนๆพอกันทีนึงครับของแม่นางแต่ว่าจัดให้พี่น้องนี่บ่ผิดหวังครับ ครับราคาสิเป็นยังไงครับไปพบไปพ้อมื้อนี้พอด่วน พาเบิ่งนะครับเนาะ
สวัสดีครับแฟนคลับ FC ของแม่นางหรือว่าของคุณอนันต์นะครับเด้อโอ้ยโดนคักแน่อยู่ดอกครับเทียจะได้เปิดแต่ละเทียนี่หายากๆสังว่างามก็ได้
ครับสวัสดีครับ ครับ
ไปหาหล่นถ้อยหล่นถ้อยก็บ่ได้ยักเทียเชื่อจะได้มาเปิดครับ
แต่ว่าได้มากอะ
ได้มากก็มีแต่คุณภาพดีๆแหละครับ
สุดยอดได้เลยเนาะ
ครับ เอาไป
ครับมื้อนี้ไอ้มีจักโตจักคมจักแม่ครับมื้อนี้
เมื่อนี้มีอันสามสาวฟันน้ำนมกับแม่ท้องแจ้ๆครับแม่ลูกนี่เพิ่นจองแล้วล่ะครับ
โอ้ ครับที่สิปันให้พี่น้องเลี้ยงมือเนาะ
ครับ
สามสาวฟันน้ำนม
ครับผม
กับหนึ่งแม่ท้องแก่ๆ
ครับ
ที่เห็นต่อไปนี่เนาะครับ
บาทนี้
กับแม่นี่เพิ่นจองแล้ว
ครับเบิ้งลูกครับพูดลูกไปทางพุ่น
แต่ละลูกไล่ลูกแม่เบิ้งได้ครับนี่
หนาคักหนาเนี่ย
นี่ครับ ไม่ พี่น้องมาบ่ท่านเพิ่นครับนี่
หนาครับว่าครับนะ
สุดยอดเลย ลูกพ่อได้ครับตัวนี้
ตัวนี้ลูกกาเรียน68ได้ครับ
ปาดพี่น้อง จักเดือน
KF บ่ได้ KF 68
เค68จักเดือนครับนี่
2 เดือนครับเบิ้งน้ำไตน้ำรางแม่มันเบิ้งนมแม่มันครับดีครับ
เบิ่งลูกปาดแม่นี่ให้ลูกคักเถอะ พี่น้องทางไหนเนาะ <laughs> คือสิโชคดีแต่นี่แม่เพิ่นสูงหลายปานใดครับนี่
145บวกหมดแล้วครับ
145แม่ติดเครื่องดำนะครับเด้อขอบหูขอบตาหน้าขาครับโอ้ ทรงงามครับเลี่ยมดีแม่นี่ให้ลูกงามน้ำใต้น้ำล่างย้อนโอนต้นครับนี่ ลูก KF68 เนาะ
ครับ
นี่โอ้ยสุดยอดครับ ผู้ใดอยากได้ต่อไปถามเพิ่นเอาเด้อครับนี่โอ้สวยขนาดเลยครับพุ่นย่นหนาตึบพุ่นละมันท้าย เอาครับเข้าเบิ่งกันเบอร์แรกเนาะ
ครับ
เบอร์แรกนี่เป็นงัวแม่สาวมั้งครับนี่
ครับง้อแม่สาวฟันน้ำนมอยู่ครับ
แม่สาว ฟันน้ำนม อายุจักเดือนจักปีครับตัวนี้
ตัวนี้ประมาณ14-15 เดือนนี่แหละครับ
14-15 เดือนเพิ่นเป็นลูกพ่อใดหน่อยเนาะ
ครับ ตัวนี้เขาว่ามันเป็นลูกCY096แหละครับแต่ว่าบ่มีหลักฐานนะครับ
โอ้
บ่มีหลักฐานบ่ได้หลักฐานมานำแม่ครับ
ลูก CY096 ขอบตาขอบหูดำครับแม่นี่
ครับ
หน้าขาดำครับสภาพลงสภาพเล็บพี่น้องอ้าวเบิ่งคอเบิ่งเล็บด้วยครับดี
ดีครับ พูนไม่แต่มันดิ
โอ้งัวคุณแท้
<laughs> ครับบายท้ายได้เลยครับ
โอ้บายได้เลยพี่น้องนี่แล้วเบิ่ง อุ้ยคุณครับคุณเนี่ย สีนี่แดงจริงครึ่งเลยเนาะ
ครับบายเบื้องหนังข้อเพียงครับ
เขานี่เพิ่นแต่งไว้เนาะ
แต่งไว้ตะน้อยหมดแล้วครับ
เขาแต่งไว้ตัวน้อยนอกตั้งโจโก้ด้วยครับพูดอ่ะ แดงจึงคืงไม่นี่ยืนงามครับนี่ ผู้ใดที่หาไปเป็นแม่พันธุ์แม่บอกแม่คอกแม่ละครับสายพันธุ์ดีๆสายเลือดถึงสูงแบบนี้ครับลูก CY096 ครับเปิดไว้ราคาหลายปานใดครับตัวนี้
เปิดไว้49,000ครับตัวนี้
49,000
ต่อรองได้ครับต่อรองได้คือเก่ามีรถส่งถึงบ้านเขาครับ
49,000ห้องไว้ซื้อ
ครับ
ต่อรองได้
ครับ
การรับประกันเด้ครับ
ประกันรับประกันกันรับประกันสากลครับ15 มื้อแล้วครับขาโทกขาทื่นดัก
นี่
ดูคางสุดครับหน้าบอกหน้าแว่
ลาไผ่มด
ครับมดลูกออกก็รับ15 มื้อกันนะครับรับประกันสากลเลย
ครับผม มาเบิงบือเบิงเรื่องเบิ่งนะครับบาดนี้เบิง บือเรื่องยาวเครื่องดำปื้อๆเอาเบิงโค่นหางครับหันมาให้เบิงแล้วบาดนี้ โค่นหางใหญ่ครับอวบเครื่องดำ ลำหางตรงครับ ขาใหญ่ ถ้าอยากซีไว้ศีล096แต่ว่าบ
บ่มีหลักฐานหรอกครั่บ
มีหลักฐาน
ครับแต่ว่าเบื้องต้นเนี่ยต้นหนังเอาครับเบื้องต้น
เจ้าของเพิ่นวางสั่นแม่นบ่
ครับเบื้องต้นเนี่ยต้นหนังตะเหนียวครับ
โอ้งามเลยครับเด้อ
เบื้องแต่สีเบื้องเนี่ยเบื้องหนังเบื้องหน้าก็ว่าแม่นอยู่หรอกครับ
หนังหนาซาดี ใบหูดำปื้อๆครับโบดของมาบางอย่างหลายเลยครับใบหู สูง145บ่ครับ
ตัวนี้สูง140เลยครับ
ตัวนี้สูง140
ครับ
ราคา 49,000
ครับต่อรองได้เลยครับ
พี่น้องมักก็โทรมา
ครับ
ต่อเอาต่อแล้วก็ส่งให้เลย
ครับ
การรับประกอบประกันก็คือหมู่เพิ่นนั่นแหละครับ
คือกันล่ะครับ
บ่เฮ็ดให้พี่น้องผิดหวังแน่นอนครับ
บ่ได้ผิดหวังหรอกครับ
นี่โอ้ มาเบิ่งรอบๆด้านนี้ด้านนี้สิย้อนแสงนะครับก็สิให้เบิ่งคือเก่าล่ะ นี่ครับ โอ้แดงคักแดงแน่เนาะตัวนี้แม่ แดงคักแดงแน่เด้อพี่น้อง
แดงจนเหลี่ยมครับแดงจนเหลี่ยม
บาดนี้มาเบิ่งนมให้พี่น้องก่อน นมเพิ่นมีติ่งบ่นอนี่เนาะ
เบิ่งครับ นมเบิ่งเลยครับ เอาเบิ่งจ่อๆได้เลยครับ
นี่โอ
บ่มีติงเลยค้รับนั่น
มันมีติ่งครับ
ครับชี้เต้าดีๆเลยล่ะครับ
คุณบ่คุณเบิ่งเอาพี่น้องทายนมติดใกล้ๆนี่ คันบ่คุณทายได้รับนี้ไว้เด้อครับเด้อนี่
ท่านพระคุณก็เตะเลยเหรอครับปึ้งเลยว่าแค่
นี่ครับเบอร์เรื่องย้อนโอนต้นครับ แข้งขาโอ้งามงามงามเพิ่นนี่เพิ่นน่ะ เบิ่งต่างคอ 49,000นี่ครับ ผู้ใดอยากได้ไปเป็นแม่พันธุ์แม่บอกเด้อครับเด้อ
สูง140เลยครับตัวนี้
ทักมาหาแม่นาง
ครับ
นี่คือเบอร์แรกเนาะ
ครับเบอร์หนึ่งครับนี่
เอาบัดนี้เบอร์หนึ่งเบอร์สองต่อติดกันมาบัดนี้ สีมันคือกันแท้
ง้อคอกเดียวกันเด้อครับนี่ง้อคอกเดียวกันแต่ว่าก็ว่าพอเดียวกันนั่นล่ะแต่ว่าก็บ่มีหลักฐานมาครับเพราะว่าง้อคอกเดียวกัน
สีว่าสวยของคือกัน
ครับเบื้องเนี่ยเบื้องหนังโดดครับ
คอกเดียวกันเล่นบ่ครับเนี่ย โอ้ง้อคอกเดียวกันพันนะพี่น้อง ตัวนี้กับสีว่าสวนกงคือกันพันนะ ตัวนี้เปิดราคาไปแล้วเลยครับตัวเบอร์2นี่
ตัวนี้บ่ครับ
ครับ
ตัวนี้เปิดไว้54ครับ
54 แม่นี่ดีเลิกกว่าแม่นี่เนาะ
ครับ ครับมันลึกแล้วก็มันหนาครับ
มันหนากว่าใหญ่กว่ายาวกว่าได้อพี่น้องเด้อตัวนี้ พูดอ่ะ
ใหญ่กว่าอีกต่างหากแล้วครับ
โอ้งามงามงามครับแดงครับแดงแน่ขอบหูขอบตาครับหนาคาดำ
เบิ้งสิไว้หรอครับข้อมันอยากไล่ๆเด้อครับไล่ๆน้อยๆเหรอครับ
ข้อไม่ไล่ครับซีไว้ธรรมชาติเพิ่นกันเด้อครับเด้อ
ครับ
เบิ่งบรรทายพี่น้องบาทเนี่ย หนังนี่ย่นๆเลยเนาะ เบิ่ง
เบิ้งเลยครับ
อันนมมีติงบ่
บ่มีครับบ่มี เดี๋ยวผมเปิดให้เบิ้งครับ
นี่
เบิ้งครับ
นี่พี่น้อง
บ่ได้ตัวใดก็คือกันแหละครับสี่เต่าคือกันพุ่น
นี่นะครับ นี่ครับนี่นมบ่มีติงเด้อครับเด้อ
หูครับเปิดใช้ก็ได้
หูฮักเบิ่งหนาเลิกไหมนี่
เบื้องหน้าคือกันบ่ครับพอเดียวกันน่ะ
คุณคักเนาะ คุณสุดโต
หูก็คือกัน หน้าก็คือกันข้อก็เป็นดังนั่นแหละครับลูกซีไว้ก็เป็นทั้งสิ้นล่ะ
สู งหลายไปเลยครับตัวนี้
ตัวนี้143ครับ ครับ
143ตัวใหญ่กว่าตัวนี้
ครับมันใหญ่กว่าตัวนั้นครับ
ราคาก็สูงขึ้นมาอีกหน่อย
ครับ
นี่
54ครับราคา
พูดอ่ะ
ต่อรองได้ครับหนาครับ
54,000ทองไล่ๆค่อยไล่ไปหันเนาะ
ครับเบื้องหางเบื้องหยังก็
นี่ครับบ
เบื้องดูเบื้องเดียวครับ
งบอกว่าซีไว้เลยครับนี่ โอ้บันทายไหม ผมอ่อนซ่อนแต่สีมันตัวนี้เนาะ
ครับสีนี่ครับทุกตัวเลยครับสองตัวนี่
ได้เลิกได้เลิกได้เลิก สองตัวนี้มาคอกเดียวกัน
ครับมาคอกเดียวกันมาพร้อมกันได้เลยครับเมื่อสองตัวนี่
สัมพ่อมันบ่ซ้นกันเนาะ
ครับบ่ส้นครับมันมาอยู่น้ำกัน
สัมพ่อมันหยอกกันบ่ซ้นกันคอกเดียวกัน เจ้าของเก่าเพิ่นก็ว่าCY096นั่นล่ะเพิ่นจำเป็นเพิ่นเดือดร้อนเพิ่นเลยขายมา
ครับ ครับ
คันมันเพิ่นบ่เดือดร้อนคือสิราคานี่คือสิบ่ได้
ครับบ่ได้ครับบ่ได้
นี่ครับ
อันนี้เพิ่นนี่ครับก็ครับผมไปบอกผมไปเบิ้งตะโดนแล้วครับตั้งแต่มันนี่อยู่พุ่น
เบิ่งเรื่องเงาอาลาด เอาพี่น้องครับอยากได้ งัวเป็นแม่พันธุ์แม่บอกแม่คอกแม่แล้วครับสายเลือดดีๆสายพันธุ์
งามครับบ่ครับ <laughs> ว่าโอ้
ดีๆนี่ เบิ่งเอาครับเบิ่งเอาเบิ่งแล้วก็ต่อเอาเด้อครับเด้อ
ต่อได้ทุกตัวครับมีรถส่งฮอดบ้าน
ต่อแล้ว ส่งให้บ้านกากเงื่อนไขเดียวกันเมิดต่อจากนี้ไป
ครับ ครับ ครับรับประกันก็คือเก่าล่ะครับ
พุ่นน่ะโอ้เพิ่นยืนขึ้นงามเด้นี่
พูดล่ะครับ
เพิ่นก้มกินหญ้าเนาะเพิ่นเบิดขึ้นนี่งามเลยครับนี่เพิ่น
<laughs> ครับ เบิ่
โอ้ใหญ่ใครเลิก
งหนังข้อเพียงพูดล่ะ
<laughs> นั่นข้อ เอ
เฮ้ย้
ยเนาะคักแง่งอนเนาะเอา
น้ำไต้น้ำลังเพิ่น
หามาฝากพี่น้องคือเก่าครับแม่นางจัด แต่ละรอบแต่ละเทียนี่ บ่เฮ็ดให้พี่น้องผิดหวังครับ นี่คือเบอร์ที่2ครับบัดนี้ไปไล่เบิ่งเบอร์ที่3ครับ
มาบัดนี้
เบอร์ที่3บัดนี้แฮงงามคักบาดเนี่ย
สีบ่เจงบันหมู่แต่ว่างามครับ
แต่ว่าสีนี่แพ้
แพ้เขา
เขา ผู้มักสีทองๆสีก็มี อันนี้สีทองนี่พี่น้องเนี่ย ถือแดดในเหลี่ยมยาบๆปานงูแสงหมดแล้วครับเนี่ย บันท้ายเนี่ยโอ้งามคักสิแม่นเนี่ย
ตัวนี้งามครับครับเมื่อ
ลองจับเพิ่นยกขึ้นมึงนะ
พูดนะครับ
แม่นี่บ่ได้แต่งเขาเด่นบ่
บ่ได้แต่งครับ
ธรรมชาติได้บ่
ครับ
มาเบิ่งหน้าเด้ครับปื๊ดว่าไม่เนี่ยนะคุณบ่
พูดนะ คุณครับ
โอ้จับได้ตัวนี้
ทุกตัวครับ
ปื๊ดครับหน้างามครับแม่นี่แม่
นั่นง่มกินแต่หญ้า
เบิ่งคอเบิ่งเล็บครับบาดนี่ คันแม่นเพิ่นยืนบ่กินยานี่งามเพิ่นได้นี่เนาะ เบิ่งคอเบิ่งเล็บเบิ่งการยืน พี่น้องเครื่องดำตัว
เสียงดังปื้อๆครับ
โอ้พี่น้องเครื่องดำงาม สีนี่ถือแสงแดดเหลี่ยมยาวๆไปเนาะ
เบิ้งครับบาดนี่ เบิ้งหน้าบาดนี่เบิ้งมันนกยกนี่
นี่พี่น้อง ขาตรงนอกตั้งเบิ่งหน้างามบ่บัดนี้ ประเภทงัวหน้างามเด้อครับเด้องัวสาวตัวเนี่ย
ฟันน้ำนมคือกันเบิดเด้อครับ3 ตัวนี้
รุ่นฟันน้ำนมโอ้หลังเปเลยตัวนี้
ตัวนี้สวยครับ
สูงหลายมั้ยครับตัวนี้
ตัวนี้145 โอ้145ครับ
ตัวนี้สูง 145 สีออก
ครับ ที่สูงกว่าหมู่นั้นอยู่ครับสูงกว่าหมู่นั้น
สีทองครับ
ครับสูงกว่าหมู่นั้นอยู่
บัดนี้นมเพิ่นมีติ่งบ่
บ่มีครับ นมดีครับ
นี่นมดิน้องเด้อ
ครับเบิ้งเลยครับ เบิ้งบัดนี้เห็นบันบ่ล่ะจับได้คู่ตัวครับมั่วนั่น
เอา เห็นแล้วละนมมีติ่ง
ครับบ่มีจริงจักตัวครับคุณทุกตัวครับ
คุณ เครื่องดำ
ครับนั่นกำลังห่วงกินหญ้าครับ
จิ้มงามครับนี่ ห้างมิมยอดลนต้นเลยค้นหางสวยครับ มันท้ายนี่โอ้งาม
นอกตั้งหลังตรงดีครับ ง้อหน่อยตัวนี้
คุณเนาะ
นอกก็ง่ายดี
นี่นั่งหาใหม่โอ้เราไปหาซอกมาใส่กระดอกกระเดียแต่งามๆนี่
เรื่องเปียงคน
เดี๋ยวเบิ่ง
เคียงดำล่ำลึกซ้ำ กกหางไง
บัดนี้แม่นี่ปันให้พี่น้องเฮา เท่าไหร่ครับ
55,000ครับ
55,000ครับแม่นี่
ครับต่อรองได้คือเก่าล่ะครับ
55,000นี่ ก็บ่ได้เอาเลย
ครับ
ก็ต่อได้
ครับ
คันผู้จริงใจผู้อยากได้อีหลีก็โทรมา
ครับตัวมาต่อกันล่ะครับ
ต่อเอา คนเฮานี่ว่าตะ ถึงฮอดกันถึงกันเนาะ
ครับ
ราคามก็ลดได้บ่ได้อยู่ดอกพี่น้องว่าตะฮอดกันถึงกัน
เพราะว่า เดี๋ยวนี้ก็ว่างัวมันลงเนาะครับเนาะ คันมันงัวช่วงมันแลนๆอยู่บ่ได้เลยเด้ครับราคานี่หมู่นี่บ่ได้จักตัว
โอ้ยบ่ได้หรอกครับนี่
ตัวซ้ำนั่นก็บอก 7-8 หมื่นเนาะแต่บางหนึ่งหั่น
ตัวนี้นะผมมักจะหนามันเนี่ยงามครับ หนาสวยครับตัวนี้ สวยงามอีหลี ลำตรงลำตัวก็ดีผิวก็งามครับ
ผิวงามครับบ่ว่าผิวว่างามเลยตัวนี้เหลี่ยมยาบ
เยี่ยมยาบๆครับเทิงแดดสีทองนี่ครับเนี่ยพุ่นอ่ะ
เบิ่งพุ่นน่ะ
เบิ้งมันยกขึ้นที่แล้วครับเมืองนอกตั้งโจโก้ครับพุ่นอ่ะ โอ้พี่น้อง
เบิ่งพุ่นน่ะ พุ่นน่ะเฮ็ดใส่กล่องเลยลูกละ
แหม่ ครับ
พุ่นน่ะ
ยางามเลยครับพี่น้อง พุ่นไหม
พุ่นน่ะ
เพิ่นคุ้มกินหา ผักกิตยา เอาแผ่นหลังนี่ปีเลียด
ไปเรียกครับตัวนี้
เอ้ย
5,000ครับ
55,000 บาทเด้อครับเด้อ
ครับผม
อ่ะครับบัดนี้นี่คือเบอร์3เนาะ
เบอร์3ครับ
บัดนี้ไปเบิ้งเบอร์ที่4มื้อนี้เบอร์สุดท้ายท้ายสุดครับเป็นไฮไลท์ของ
แม่นางครับ
มื้อนี้นะครับแม่นางจัดพิเศษครับแม่นี่ ประเภทสวยงามครับนี่ครับนางมาเบิ้งพร้อมๆกันครับนี่ ไม่อันนี้หัวโลนหัวโลนตั้งไว้เนาะ
อันนี้ของหัวโล้นแต่งตะหน่อยพุ่นล่ะครับนี่เดี๋ยวเบิ่ง
ตัวนี้แม่ม่านมันบ่ครับนี่
แม่ท้องนะครับแม่ท้อง7 เดือนกว่าแล้วเด้อครับนี่
ท้อง7 เดือนกลัวสิเข้า 8-9 เดือนแล้วล่ะ
ครับ ตัวนี้มันท้องกับทศพลนะครับเด้อ้
โอ แดงงามไปเลย แม่นี่แม่ละเบิงพี่น้องเงาอาดลาด
เบิ่งพุ่นล่ะเบิ่งกล้องเบิ่งหยัง
เบิ่งบันท้ายครับพี่น้องเบิ่ง ปาดแม่นี่แม่บันท้ายแม่สี่เหลี่ยมเลยครับพี่น้อง ลามขนาดเลยถ่ายเนาะ นมนี่บ่มีติงเนาะ
บ่มีจริงครับ
นมปลายแหลมๆดีๆ ครับทองกับทศพล
เบิ่ง ครับนี่ใบทับครับ
ทองกับทศพลครับแก้เสียกเบอร์ออกก็ได้ครับให้จุงมาพี่ก็ได้ จุงมาให้พี่น้องเบิ่งพี่เบิ่ง สุดยอดเลยครับแม่นี่พูดอ่ะเบิ่งพี่น้อง
เบิ่งครับ พูดอ่ะ
ใหญ่ครับสูงครับ อันวัดความสูงไหมครับนี่
วัดแล้วครับ
ได้เท่าไหร่
154ครับ
ปาด 154เบิ่งบัดยางได้อพี่น้องเด้อบัดเนี่ย
เบิ้งครับเบิ้งบัตรย่างบัตรยังก็ได้ครับตัวนี้ พูดอ่ะ
จักแม่นคักจักแม่นแน่ซะบันทายลาม
มันงมจะกินยากเลยมันยกให้เบิ้ง <laughs> ตัวนี้ว่าลูก
ลูกพ่อได้เนาะตัวนี้เนาะ
KF เอาอันรถอันเดี๋ยวก็ SK 520ครับแต่ว่าบ่มีใบได้ครับตัวนี้
โอ้
มันว่านี่ก็
สาย SK
ครับ
สัมภาษณ์แดงงามเนาะ
ครับเงาพร้อมแดงงามนาก็ดีพูด
SK 520นี่ท้องได้ในท้องนี่ครับเนี่ย
ท้องแรกครับโอ้ท้องที่สองครับตัวท้องที่สองครับ
ท้องที่สอง
ครับ
กับทศพล
ครับผม
มาเบิ่งโคนหางครับบัดนี้โคนหางไหมพี่น้อง
เบิ่งเปียงงมกินได้หงาห่วงไหล
โคนหางอวบอัด
พูด
ฝ้อยหางงามขนาดเลยครับแม่นี่
ห้อยหางงามครับ
ให้ว่าสมส่วนเนาะ
ครับพูดอ่ะ
สมส่วนเลยครับแม่นี่งามเงาอาดหลาดพี่น้องเลย ครับ ก่อนอื่นราคาเท่าไหร่ครับ
ตัวนี้ห้องไว้เบาๆครับ105,000ครับ
105,000ครับ
ทางตะกี้มัน130,000 140,000พุ่นล่ะครับ
105,000
เดี๋ยวนี้ว่างัวลงก็เลยลงตามเขาแต่ว่างัวงามมันบ่ลงเด้ครับอยู่ไสก็ผมก็ยังเห็นอยู่
บ่เห็นลงจากน้ำมูหรอกครับมูงามสิ
ครับ
ไปถามมึงน้ำตลาดน้ำคอกน้ำคอน้ำแข้งกะ
น้ำไข่ยังไงเพิ่นคือกันล่ะครับ
บ่ลงจากเทีย
ครับ
ครับราคานี่แม่นางหามาให้ก็ถือว่าพี่น้อง ได้ดีคักเติบพี่ดอก
ครับ
ผู้ที่เล่นของใหญ่ของงามเนาะ
ครับ
นี่ครับเนี่ย บัดนี้ทับกับทศพลเอาแล้วเบิ่งใบก่อนเนาะพี่น้องเนาะ นี่เด้อครับเด้อ27 มิถุนายน65นี่ครับ กำหนดคลอด9 เมษายน66ห้วย
ครับใกล้แล้วเด้ครับใกล้แล้วเด้
หมายเลขน้ำเชื้อทศพล
ครับ
โอ้ใกล้แล้วต้นบานนี่แม่
ครับ
เจ้าทศพลนี่เรื่องให้ลูก บ่ต้องห่วงครับให้ลูกงามเนื้อหนังดีทศพลนะครับเด้อแต่ว่าสีบ่ปานใด แต่แม่เพิ่นมางามแล้วสีงามแล้วนี่
แต่ว่า กัน ได้สีแบบแม่นี่คักโพด
โอ้ยคันได้สีมาแม่นี่
เนียนคักครับสีแม่นี่
แต่ว่าลังโตทศพลนี่สีแดงก็แดงคักแดงจนบ่มีหม่องฟิวเด้ลังตัว
ครับ
กอกนวลๆพี่น้อง สีบ่คงที่ทศพลแต่ว่าแม่เพิ่นได้สีมาแล้วนี่ เทิงได้สีเทิงได้หนาเนาะ
ครับ
เทิงได้สีเทิงได้หนาเทิงได้เลิกเทิงได้ยาวเทิงได้สูง
เงาพร้อมครับ ได้ทุกส่วนครับตัวนี้
ผู้ใดที่หาไปเป็นแม่พันธุ์แม่บอกแม่คอกแม่ละครับเอาจังซี่ไปผูกไว้
พูดอ่ะ
น้ำคอกน้ำแค หน้าบ้านคนยางมานี่บ่สนาตอบคำถามบ่สนาถามดอกเนี่ย เจ้าได้ง่วงงามๆสิมาตาซ้ายพุ่นแล้ว
บอครับบอ งามครับ
100,000กับอีก5,000ครับราคานี่บ่เอา
ครับ ต่อรองได้
ต่อรองได้เว้าได้จริงใจต่อกันโทรมาครับ มักอีหลีโทรมาครับพี่น้อง พอด่วนแม่นั่ง ตั้งได้ก็ลดให้ครับ ส่ง
รถอยู่ครับ
ให้ฮอด
รถได้แน่อยู่เหรอครับค่ารถค่าล่า
เฮียนฮอดซองพุ่นละ ขั้นภาคใต้ภาคเหนือภาคกลางก็โทรมาเนาะ
ครับโทรมาครับ
แต่ว่ากับค่ารถจะกสิคอกัน
ยังค่อยเว้ากันครับ เว้ากันได้ครับค่ารถก็เว้ากันได้
<laughs> ไกล นี่ไหมครับมื้อนี้แม่นั่งหามาแม่พูดอ่ะเฮ้ยสุดยอดโอ้ผมอยากได้แม่นี่แหละได้แตะเบิ่งได้พี่น้องผมก็ได้ ผู้เพิ่นเป็นเจ้าของกับผู้เพิ่นมีเงินซื้อพุ่นละเนาะ
ครับ
นี่ครับนี่ผู้เพิ่นมีบุญวาสนาพุ่นละผู้เพิ่นซื้อได้พุ่นละนี่ จังผู้ขานี่ก็เดี๋ยวจะพาพี่น้องเบิ่งงามๆสิล่ะพี่น้องเอ้า 105,000เด้อครับเด้อทองทศพลทองที่2สูง150บวก
สูง154บวกแหละครับ
ครับ154บวกนี่ครับบ่ธรรมดา
เบิ่ง ผิวจังไดมางามเลยผมว่าผิวว่านี่งามเนียน
ผิวงามเนาะ ครับง่วงงามๆกระบืดบ่อยากดอกครับแต่ไปอยู่นำคนอื่นหมด
ครับ
ขั้นพี่น้อง หาจังสี่พ่อได้พ่อวันได้นี่ครับตัวนี้เลยหรือแม่สาวสามแม่พาเบิ่งมา ไปทับเอางามสุดโตครับมื้อนี้พ่อดวนแม่นาง ครับท้ายสุดพ่อดวนเนาะ มีหยังเว้าน้ำพี่น้ำน้องให้อีกบ่
ก็ขอให้แฟนคลับ FC ของแม่นางหรือว่าของคุณอนันต์น่ะจงโชคดีทุกคนเด้อครับเด้อถือลอตเตอรี่งวดสิมานี่เด้อครับเด้อ
สาธุ
ครับ
ถือจัก <laughs> ต้องตีหนึ่งมึงเด้เนาะก็จะมีแห้งครับเนาะ
ครับ ถือรางวัลที่หนึ่งบ่ล่ะครับ
ครับพี่น้องครับจังไดกะ มาเบิ่งตัวจริงเด้อครับเด้อ คักๆพุ่นละอยากให้มาเบิ่งอยู่หน้าคอกพุ่นแล้วเนาะ
อยากให้มาเบิ่งหน้าคอกครับมาตีหน้าคอกเลยก็ได้ครับ
มันจะค่อยมีหมองบอกกันหลาย
ครับ
แต่ว่าขันพูดได้บ่มีเวลามากอะนี่แหละครับ
โทรมาได้เลยครับ
โทรมาเบอร์ผมขึ้นไปนี่เนาะ
ครับกลางกลับกลางขึ้นก็โทรมาได้เลยเด้อครับเด้อ
นอนอยู่กับ
ขายครับ
<laughs>
นอนอยู่กับ
ลุกขึ้นมารับ
ลูกรับดอกครับเพราะว่าขายงัว
บ่เครียดครับบ่เครียด
บ่เชียดดอกครับ
<laughs> บ่ว่าอาชีพเฮาอาชีพขายงวยแล้วเนาะ
ครับ แม่นครับ
โทรมาเว้ามาจา
โทรมาเว้ามาจากันแล้วครับ
โอ้น้ำเพิ่นเดินแล้วด้วยนี่แม่
ครับ
พ่อด่วนน้ำเพิ่นเดินแล้ว
มัน ครับ
เนี่ยน้ำเพิ่นเดินแล้ว
มันใหญ่แล้วเนาะครับ
เงียบเนาะนมนี่งามขนาดนี้ครับแม่นี่นมงามไฟหางก็งาม
มันทองใหญ่แล้วครับ9 เมษายนนี่เนาะถึงกำหนด9
คันงามสิก็
เมษายนนี่
งามสิก็อยากให้พี่น้องเบิ่งดนๆเนาะพี่น้องเนาะนี่วิ่งคักอีหลีคักแม่นี่ อ่ะ พอกันคลิปหน้าคลิปใหม่เนาะพี่น้องเนาะคลิปนี้ผมอนันต์ทั่วพอด่วนแม่นางสวัสดีครับ
สวัสดีครับ